ความมุ่งมั่น ความอดทน ความภูมิใจที่รับใช้ชาติ แต่รู้ไหมว่าการเป็นทหารได้อะไรมากกว่าคำเหล่านี้ สวัสดีครับ ผมพลทหารดานุนันท์ชนอยู่ หรือกาแฟโดโกลเด้นซอง นุยกาแฟมาแล้ว ปัจจุบันเป็นทหารกองประจำการผลัดสี่ทับหกห้า สังกัดฐานทัพเรือกรุงเทพครับ โดยที่ฐานทัพเรือกรุงเทพกาแฟได้มีโอกาสนำความรู้ความสามารถความถนัดของตนเอง ในช่วงก่อนมาเป็นทหารกองประจำการ คือการร้องเพลง การแสดงและพิธีกร มาสนับสนุนกิจกรรมต่างๆของฐานทัพเรือกรุงเทพและกองทัพเรือ เพื่อสร้างการรับรู้และประชาสัมพันธ์งานต่างๆของหน่วยงาน ให้กำลังพลของกองทัพเรือและประชาชนทั่วไปได้รับทราบครับสำหรับการมีโอกาสมาเป็นทหารกองประจำการเกือบหนึ่งปีนั้นทำให้กาแฟได้มีระเบียบวินัยความรับผิดชอบหน้าที่การงานที่รับมอบหมาย พัฒนาศักยภาพตัวเองตามงานที่ถนัดและมีโอกาสได้พบเจอเพื่อนๆหลากหลายอาชีพต่างที่มาทำให้สามารถช่วยเหลือซึ่งกันและกันได้เมื่อปลดประจำการต่อไปครับ สุดท้ายนี้กองทัพเรือได้เปิดรับสมัครทหารกองประจำการ โดยวิธีร้องขอกรณีพิเศษด้วยระบบออนไลน์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผมจึงขอเชิญชวนชายไทยที่มีคุณสมบัติครบตามเกณฑ์ที่กำหนดร้องขอสมัครใจเข้าเป็นทหารกองประจำการ แล้วมาเป็นครอบครัวทหารเรือด้วยกันนะครับ